ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมา เจาะนะครับผมนะ อัปเดตนะครับผมเมื่อคืนนะครับ Centurion ทีมสองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมที่ เอส บี ซี นะครับ เอส บี ซี ก็มีเข้ามา สอง อันนะครับผมนะ ก็จะมีจูดเบลลิงแฮมครับ อันนี้เป็น พี โอ ที เอ็ม ครับ ค่าทำประมาณ เจ็ดแสน โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยครับนะสำหรับเบลลิงแฮมตัวนี้ผมมองว่า stat มันดีกว่าตัว inform นิดเดียวครับ น้อยมากๆ stat มันแบบบวกหนึ่งบวกสองอะไรอย่างงี้แบบน้อยมากๆ stat เพิ่มมานิดเดียวครับ แต่ราคาแพงกว่าเท่าหนึ่ง คือถ้าใครไม่ได้มี fodder เยอะก็คือตัวเอามาทำเนี่ยเยอะจริงๆอ่ะแล้วต้องซื้อครับเอาสำหรับผมนะ ถ้าต้องซื้อเกิน สองแสน ขึ้นไปเนี่ยคือไม่คุ้มแล้วครับ ไม่คุ้มแล้ว เอาเงินเนี่ยไปซื้อ inform ดีกว่า คุ้มกว่าครับ เพราะว่ามันก็วิ่งไม่ได้เร็วมาก มันใช้ได้ดูท่าทางจะไม่ยาวเท่าไหร่ครับ แล้วก็ มีนี่ครับฮีโร่ซองเดิมรีนะครับหนึ่งรอบ แล้วก็มี Team of the Week อะไรเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือเนมันยาวิดิชครับวิดิชนี่ตัวนี้ผมลองตัวยืมไปแล้ว ก็ถือว่าทรงๆนะ แต่ว่าราคาสูงครับ ห้าแสนครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่า สามแสนหก เพราะว่าฟุตบินมันเขียน สามแสนหก แต่มันใส่ quest มาผิดครับ จริงๆแล้วราคามันอยู่ ห้าแสนสอง เลยครับ ห้าแสนสอง ก็ราคาเท่าๆกับบลองเลย คือสองตัวเนี้ยใกล้เคียงกัน ความเร็วเท่าๆกัน defense เท่าๆกัน physical บองจะน้อยกว่าหน่อย แต่จุดที่บองโดดเด่นกว่ามากๆก็คือเรื่องของ play style ครับ มาได้ play style เป็น anticipate ทองครับตัวนี้ครับ ช่วยให้ดักบอลเหนียวครับ แต่ส่วนของวิดิตเนี่ยเป็นสไลด์ทองครับ ซึ่งเอาจริงๆใช้ยากครับ ใช้ลำบากนะ แต่ว่าก็ยังดีที่มีจ็อกกี้เงินบล็อกเงินแล้วก็ bruiser เงินครับผม ถ้าถามผมจริงๆ สองตัวนี้ในงบ ห้าแสนกว่าๆเนี่ย ผมเลือกบลองนะ ผมเลือกบลองครับ ถ้าผมต้องเลือกตัวหนึ่งจริงๆนะ สองตัวนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบจริงๆแล้วกัน แต่ถ้าถามผมให้แนะนำแบบจริงๆจังๆอีกทีหนึ่ง ถ้ามีงบ ห้าแสนเนี่ย ผมแนะนำว่าไปซื้อวันไดกับมิลิเตาจบเลยครับ หรือไม่ก็เป็นวันไดกับวารานทองก็ได้ วันไดกับอาราโคก็ได้ครับนะ จบเลยครับ ไม่ต้องมาเปลืองตังค์ทำพวกนี้ครับผมนะ โอเค ในส่วนของ เอส บี ซี มีมานี่ แล้วก็มี Objective ครับ Objective ก็ไม่มีอะไรครับ กากเลยครับ Objective ก็คือโบเว่นครับผม จาร์ลอตโบเว่นครับ ตัวนี้ก็มี quest ให้ทำนะ ก็ทำตามรายละเอียดมันครับผมนะ แล้วก็จะได้เจ้าโบเว่นมาครับ ซึ่ง stat ไม่ดีเลยครับ คือเอามาทำไมก็ไม่รู้ weak foot ก็สามครับ น่าจะเอาไปทำ เอส บี ซี นะนะ สำหรับเจ้าตัวนี้ครับผม แล้วก็จะมี Evo ครับ Evolution ตัวนี้มาใหม่ เอากดผิดขอไปครับ นี่มี quest นี้ครับ Attack นี่ ซี เอ เอ็ม ครับผม เพิ่ม play style สีเงิน สาม อัน long ball ping แล้วก็ Incisive ซึ่งเอาจริงๆ ส่วนใหญ่ตัวเป็น ซี เอ เอ็ม ก็จะมีอยู่แล้วอ่ะหนึ่งใน หนึ่งใน สาม หรือ สอง ใน สาม เลยครับ แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือได้ Weak Foot หนึ่งครับ quest นี้ใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น coin ทำนะ หรือว่า สองพัน point ครับ ซึ่งผมไปไล่ดูตัวมาละ ตัวที่มันมีให้ทำเนี่ย เอาจริงๆนะ ตัวดีๆจริงๆอ่ะไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลยตัวดีๆที่ให้ทำ quest นี้จริงๆเนี่ย เพราะมันใช้ max แปดสิบสาม แล้วก็ความเร็ว max แปดสิบสอง ครับ เราจะได้ความเร็วไม่ถึง แปดสิบแปด ครับ ซึ่งเอาจริงๆตัวดีๆจริงๆเนี่ยไม่มีเลยครับสำหรับ quest นี้นะสำหรับผมนะสำหรับผมครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าใครชอบใครมีตัวที่ชอบแล้วอยากทำให้มันเก่งขึ้นก็มาทำได้ แต่ว่าถ้าถามว่าแนะนำไหมโคตรไม่แนะนำเลยครับโคตรไม่แนะนำเลยเราหาซื้อแสนห้านี่เราหาซื้อ ซี เอ เอ็ม ในตลาดเก่งๆได้สบายครับเอ็นคุณครูเควินเดอร์บอยเฮียกรีดมงกรีดมาโอ้โหเพียบครับเฮียมีทอนด้วยครับอันนี้ก็เอาไว้ทำตัวที่ชอบแล้วกันเพราะว่ามัน unique ครับ แล้วก็อีก อันนึงก็คืออันนี้ Centurion Striker เพิ่งมาหน่อยอันนี้ผมว่าดีหน่อย เพราะอย่างน้อยเราไม่ต้องเสียตังค์ครับ แค่เสียเวลา ยี่สิบ เกมไปนั่งทำแค่นั้นเองครับ ข้อจำกัดก็ max overall ไม่เกิน แปดสิบสี่ ครับ แล้วก็วิ่งไม่เกิน แปดสิบสาม ครับผม สิ่งที่จะได้ก็จะมี rapid เงินครับที่ดีๆหน่อย แล้วก็มี work rate high ครับ ได้ความเร็วขึ้นมาทั้งหมด เจ็ด หน่วยครับผมนะ อันเนี้ยตัวดีๆยังพอมีครับ ที่แบบเออโอเคว่าถ้าจะเอามาทำเนี่ย ก็พอโอเคครับ อย่างเมมฟิสเดปายเนี่ยก็พอได้ครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเมมฟิสเดปาย เมมฟิสเดปายก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับนะ ก็จะมี rapid เงินเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็พี่แกก็ skill ห้าอยู่แล้วด้วย ก็ดูจะใช้ประโยชน์ได้อยู่ครับสำหรับเดปายนะ แต่อาจจะไม่ก็ คือถ้าถามว่าเก่งไหม <laughs> ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าเก่งได้แบบเต็มปาก แต่ก็พอใช้งานได้ครับผมเดปายนะอ่าอย่างโมราต้าอย่างนี้ลองโมราต้าถ้าโมราต้าก็จะได้ประมาณนี้ครับผมนะ ซึ่งเอาจริงๆก็ไปซื้อพวกโอซิเมนทองอะไรอย่างนี้ก็น่าจะ work กว่ากองหน้าทรงนี้ครับผมนะ ประหยัดเวลาโดยเฟรันตอเรสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าก็พอทำแบบหนุกๆแล้วกันนะ อันนี้ผมว่าผมว่ายังดีกว่าโจนาธานเดวิดอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ ก็ยังดีกว่าไอ้อันเนี้ยอันนี้เสียตังค์ <laughs> และเสียเยอะด้วยแสนห้าครับ ต้องไปเล่นอีกยี่สิบเกม อันนี้เล่นยี่สิบเกมตังค์ไม่เสียครับ ได้ตัวพอใช้งานก้อมแก้มนะสำหรับ Evolution ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของนักเตะเนี่ยที่อัปเดตมาเนี่ยสำหรับโปรโมนี้นะ Centurion Team สองนะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ ว่ามีตัวอะไรบ้างครับผมนะ จริงๆผมก็ดูไปแล้วแหละนะในไลฟ์ครับผม แต่ว่าในไลฟ์ผมให้ข้อมูลผิดประมาณหนึ่งก็เลยมาแก้ไขใหม่ในวิดีโอนะครับผมนะ โอเค Centurion เซฟอ่ะ ก็จะมีนี่ครับนันเดสนันเดสตัวนี้ไม่ผ่านอยู่แล้วครับกองกลาง weak foot สองข้ามไปได้เลยครับโอก้าคาโมนาตัวนี้ตัวเล็กเกินไปครับห้าฟุตสามความเร็วแปดสิบเจ็ดผมว่าถ้าใช้ก็คือฝืนนะครับผมนะ ถัดมาตัวนี้บอหนาวครับบอหนาวบอหนาวตัวนี้ไม่หนาวนะไม่หนาวไม่ต้องห่มผ้าครับตัวนี้ครับไม่หนาวครับบอหนาวความเร็วแปดสิบสอง defense แปดสิบสี่ physical แปดสิบหกอันนี้พอใช้ได้ พอใช้ได้แต่ว่า defense ก็ยังถือว่าต่ำแปดสิบสี่แต่ก็พอใช้ได้ในยุคนี้ครับผมนะอุ้ยเลยเมื่อกี้ มีคอเรอาครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ความเร็วต่ำไปหน่อยแต่ว่าก็ทรงๆจุดเด่นคือเรื่องของ dribbling ครับจ่ายบอลพอได้ vision แปดสิบหก short pass แปดสิบสี่ไม่ได้ถึงกับเทพยิงบอลก็พอได้ finishing แปดสิบเจ็ด short pass เอ้ย shot power แปดสิบห้าไม่ได้ถึงกับเทพครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องของการ dribbling เนี่ยดีครับ control บอลเนี่ยดี agility เก้าสิบสอง balance เก้าสิบเอ็ดเนี่ยดีครับตัวนี้ครับ สี่สี่แต่ก็ไม่เร็วมากวิ่งแปดสิบเจ็ดก็ทรงๆผมว่า ใช้งานได้ครับใช้งานได้ไม่ได้ดีอะไรมาก ถัดมาเป็นอ่าคีเอซ่าครับคีเอซ่ามีลาปิดทองตัวนี้ผมอุตส่าห์รอแม่งอัพ stat มานิดเดียวเองครับความเร็วเก้าสิบสองครับ finishing แปดสิบสามครับอ่าจ่ายบอลไม่ค่อยดีด้วย vision แปดสิบ short pass แปดสิบครับแต่ความคล่องตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคครับชีเอซ่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะรอซื้อมันอยู่ อีกตัวครับที่เข้ามาใหม่ครับวิลเลียมสันครับเป็นเซนเตอร์หญิงนะตัวเล็กๆหน่อยครับผมเล่น ซี ดี เอ็ม ได้แต่ vision ไม่ผ่านครับ vision แค่หกสิบห้าตอนนั้นแถบสามสิบสามครับ defense แปดสิบแปดดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตัวนี้ ถัดมาก็จะมีมูเซลาครับอันนี้ของดีครับอันนี้ของดีเลย skill move ห้า weak foot สี่ครับเป็นสาย dribbling แบบเต็มตัวเลยอาจจะไม่ได้ยิงดีมากจ่ายบอลไม่ดีมากความเร็วแปดสิบแปดก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้งานแต่ dribbling โคตรดีเลยครับเก้าสิบสาม agility เก้าสิบห้า balance เก้าสิบสี่ครับ ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบหกแล้วก็มี take deep ทองเหมือนเดิมครับ เป็นสาย dribbling สุดตีนเลยครับสำหรับมูเซลานะแล้วก็ตัวนี้ครับก็คล้ายๆเจ้าคล้ายๆเจ้าอ่ามูเซลาแหละเป็น ซี เอ็ม สาย dribbling ครับตัวนี้ได้ สี่ห้า นะ work rate high high ครับแต่เจ้าตัวนี้จะมีข้อตินิดนึงครับบอลมาติเนี่ยคือ shot power มันน้อยมากครับเจ็ดสิบ finishing มันเยอะจริงนะมันยิงคมยิงเข้ามุมแต่ยิงเบามากครับอันนี้ต้องระวังครับเพราะว่าผมเคยใช้มาแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจริงๆแต่ว่าถ้าเรื่องของการ dribbling เรื่องของการพาบอลเข้าไปในกรอบเนี่ยถือว่าสุดยอดครับพลิ้วแล้วก็อาจจะไม่เร็วมากพลิ้วแล้วก็จ่ายบอลดีครับแล้วก็สุดท้ายครับเควินเดอะบอยครับตัวนี้เปลี่ยน play style นะตอนแรก play style ถ้าเป็นตัวทองมันจะเป็นตัวอันนี้ครับ Incisive Pass เป็นจ่ายสามเหลี่ยมคมอันนี้มันจะเป็น long ball pass ก็เป็น แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมหรือไม่ก็กด O คมแทนครับ stat ก็เพิ่มมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับหลักๆก็เปลี่ยน play style ครับแต่ก็ไม่ได้แย่ก็เปลี่ยนมิติเปลี่ยนเป็นจากเล่นบอลเล่นบอลเลียดสามเหลี่ยมเป็นเล่นบอลโด่งแทนครับสำหรับเดอะบอยนะ โอเคแล้วไปดูของไอคอนกัน Centurion Icon ครับ ไอคอนเนี่ยมีเทเซเก้ครับซึ่งจริงๆผมควรจะเรียกว่าเทเซกีครับแต่เดี๋ยวผมจะซื้อมาใช้นะคือวิ่งไม่เร็วครับความคล่องตัวไม่มีจ่ายบอลโคตรแย่ครับ strength แปดสิบสี่จะเรียกว่าแข็งก็ไม่แข็งครับแต่ finishing เก้าสิบสี่คมครับคือพี่แกเนี่ยนอกจากคมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> น่าจะฮาอยู่ครับมาเกเรเล่อันนี้ได้บล็อกทองครับก็ถือว่าสวยอยู่ stat ก็ผ่านครับอ่าวิ่ง แปดสิบสอง defense แปดสิบเจ็ด physical แปดสิบเจ็ด อันนี้ก็สวยอยู่ ส่วนใหญ่ไอคอนมันจะอัพมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอัพแบบ inform อะโจโคนี่ดีเพราะได้วิ่งถึง เก้าสิบ แล้วครับ วิ่งมาแตะหลัก เก้าสิบ แล้ว defense แปดสิบเจ็ด แล้วก็ physical แปดสิบเอ็ด แถมได้ stamina เก้าสิบสี่ ด้วยโจโคเนี่ยดี ได้จ็อกกี้ทองเลยครับโจโคเนี่ยดีเลย เอ้ยไม่ใช่โจโคขออภัยแอชลีย์โคครับดีเลยอ่าซาเนติตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าได้มาก็เอาไปเล่นกองกลางดีกว่าครับ ปรับเป็น ซี เอ็ม ดีกว่า เพราะว่าเล่นแบ็กมันจะช้าไป ความเร็ว แปดสิบสี่ defense แปดสิบเจ็ด physical แปดสิบ ได้ stamina เก้าสิบ เลยนะ จ่ายบอลก็ไม่แย่ด้วยครับผม มีจ็อกกี้เงิน มี relentless ทองเนี่ยเล่น ซี เอ็ม ดีกว่าครับซาเนตินะ ถัดมายูเซบิโอจริงๆก็ไม่ต้องคุยแล้วครับยูเซบิโอนะ เก่งชิบหายอยู่แล้วครับ เร็วคม เร็วคมคล่องตัวมากๆครับ แถมได้ สองเท้าครับถ้าสองเท้าครับ แล้วก็สุดท้ายครับซิโก้ครับผมนะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไม่ใช่นะครับผมนะซิโก้บราซิลนะครับผมตัวนี้ ห้าห้า ครับ เร็วคมแข็งจ่ายบอลดีด้วยไม่แข็งขอโทษ เร็วคมพิ้วจ่ายบอลดีครับผม แต่ว่าน่าเสียดายตรง playstyle ทองมันดันเป็น dead ball แค่นั้นเองครับ เล่นลูกนิ่งดี ถ้าเปลี่ยนไปเป็น take deep อะไรโอ้โหจวนเลยครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตวันนี้นะสำหรับ Centurion ทีมสองนะครับผมนะยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกระอีด้วยครับผม เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า